จากนั้น มันเจาะรูด้านหลังนะครับ เราก็หันโมเดลมาเปิดสเก็ตที่ผิวหลังนะครับ แล้วก็ทำการเลือกสเก็ตตัวนี้นะครับ select chain ไปให้มันเลือกทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
convert extrude cut นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน 7 วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กับพี่ตุ้มอีกเช่นเคยค่ะ มาเจอกันเป็น week ที่ 2 แล้วนะคะ
สวัสดีครั้งหนึ่งครับ เจอกันบ่อยๆก็อย่าเบื่อกันนะ
ไม่เบื่อแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะมี trick ดีๆมาฝากกันอีกแล้ว วันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องราวอะไรยังไงบ้างคะพี่ตุ้ม
วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องของเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับ ของเขาเรียกอะไร CAD 2D ดีกว่า
ค่ะ
นะครับว่าเจ้าตัวโปรแกรม SolidWorks เราเนี่ยนะครับสามารถทำงานร่วมกับ
อือหือ
ไฟล์ CAD 2D ได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ
สมมุติว่าเขามีไฟล์อยู่แล้วอยากเอามาทำต่อเนี่ยทำยังไงนะครับ
อือหือ ค่ะ ได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เรานะคะ จะไปให้พี่ตุ้มเนี่ยสอนเทคนิคต่างๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากันก่อนเลยค่ะ
มองหาใครอยู่เหรอคะ
SolidWorks คู่ชีวิตของนักออกแบบ จะเป็นแบบ Standard Professional หรือ Premium ก็มาร่วมกันสร้างนวัตกรรมที่ดีไปด้วยกันได้ SolidWorks ต้องคู่กับ AppliCAD เท่านั้นนะครับ
มองหาเจ้าสาวครับ เอ้ย มาซื้อ SolidWorks ครับ
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ ต้องแบบยกหน้าที่ให้พี่ตุ้มเลยดีกว่า โซโล่ลุยๆนะคะ
ยกมานะครับ โอเคนะครับ
ค่ะ
ก็ในวันนี้นะครับเราอย่างที่บอกไปเนาะว่าเรา
ค่ะ
มี SolidWorks แล้วนะครับ เราจะทำยังไงกับตัวไฟล์ไอ้พวกไฟล์ CAD 2D ได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ก็ผมจะมายกตัวอย่างนะครับ กรณีที่สมมุติเรามีไฟล์ที่เป็น CAD 2D อยู่แล้ว
อือหือ
นะครับ แต่เราอยากเอาไฟล์ตัวนี้มาทำเป็นโมเดล3มิติมันทำยังไง
ค่ะ อือหือค่ะ
นะครับ ก็ในตัวอย่างนะครับ ผมก็จะมีไฟล์ CAD 2D อยู่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้
อือหือ
นะครับเขาจะมี สองชีตให้ผมเนาะ
ค่ะ
นะครับ ก็ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ในส่วน detail ต่างๆ รวมไปถึงภาพ isometric
อืม
นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาเจ้าตัวเนี้ยไปทำให้มันเป็นโมเดล3มิติ
ค่ะ
โดยใช้ SolidWorks นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เรามาดูวิธีการกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการ Open
Open. Yes.
นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามาทำการเลือกในส่วนของนามสกุลไฟล์เป็น
ค่ะ
ตัว DXF หรือ DWG นะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับตัวนี้
อือหือ
นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือก type ขึ้นมานะครับ ผมก็จะมาเลือกในส่วนของ ตัวไฟล์ที่เราจะต้องทำการแปลงมันนะครับ
ค่ะ
ให้เราทำการเลือกไฟล์ตัวนี้เสร็จแล้วผมกด Open ขึ้นมา
อือหือ
เมื่อเรากด Open นะครับ ตัวโปรแกรมมันจะ มีอยู่ 2 ส่วนนะครับ
ค่ะ
ส่วนแรกก็คือมันจะ ทำการสร้างเป็น drawing ให้เรา
อือหือ
หรือส่วนที่ 2 เราจะ import ในส่วนของตัวเส้นสเก็ตพวกนี้มาใช้งานทำเป็นโมเดล3มิติ
ค่ะ อืม
นะครับ ผมก็ทำการเลือกตัวส่วนที่ 2 ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
จากนั้นกด next ไปครับ เมื่อเรากด next ปุ๊บนะครับ เราก็มาทำการตรวจสอบก่อนว่าหน่วยที่เราจะใช้เป็นหน่วยอะไรนะครับ ในส่วนตรงนี้มันก็จะมีให้เราเลือก
ค่ะ อือหือ
นะครับ แล้วก็เลือก select by layer อันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ กรณีถ้าเกิดใน CAD ของเรามีเขียนเป็น layer ไว้นะครับ อันไหนเราไม่ใช้เราก็ปิดไปได้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนตัวนี้ผมเลือกแค่นี้นะครับ กด next ไป
ค่ะ อือหือ
ประมาณนี้เสร็จแล้วกด
อืม
finish นะครับ
ค่ะ
กด yes ไปครั้งหนึ่ง
อ่า
ตัวโปรแกรมมันก็จะเปลี่ยนข้อมูลจาก CAD นะครับ ให้มาเป็นตัว
ค่ะ
เขาเรียกเป็นสเก็ตในส่วนของตัว SolidWorks
อื
ตามที่เราเห็นข้างหน้านี้
ม ค่ะ
นะครับ หน้าที่ของเราก็คือ เราจะทำการนะครับ แก้ไขมันนะครับ เราก็ต้องคลิกขวาที่ตัวโมเดลนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
เสร็จแล้วกดคลิกขวา make edit sketch
อืม
นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ edit sketch ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนไหนที่เราไม่ใช้นะครับ เราก็ทำการลบออกจากหน้าต่างตรงนี้ได้
ค่ะ
นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าจะเอาให้ง่ายนะครับ แนะนำคนที่จะทำงานลักษณะนี้ก็คือต้องไปเตรียม ในส่วนของไฟล์ DWG จะง่ายกว่า
ค่ะ
นะครับ แต่ตรงนี้ที่ผมไม่ทำเพราะว่าผมจะให้เห็นว่าถ้าเราลืมเนี่ยเราก็สามารถมาลบในนี้ได้
อือหือ อ่าค่ะ
นะครับ เราก็อาจจะมาแต่งโมเดลนิดนึงนะครับ ดูความเรียบร้อยของตัวชิ้นงานสเก็ตของเราว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตลากนะครับ แล้วก็จัดตำแหน่งนิดนึง
ค่ะ ได้เลย
move นะครับ ผมก็จับมาอยู่ในจุด origin ของตัว ซอฟต์แวร์เราเนาะ
ค่ะ
จากนั้นนะครับเส้นตัวไหนอย่างเช่นตรงนี้เรายังไม่ใช้ ผมก็จะทำให้มันเป็นเส้น
ค่ะ
construction line ไปก่อน
อืม
นะครับ เราต้องทำทีละส่วนนะครับ construction line construction line ปึ๊บ ในการทำงานลักษณะนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะ
ค่ะ
ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเตรียมในส่วนของสเก็ต ไม่ดีเนี่ย
อือหือ
นะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะรันออกมาเป็น feature หรือทำเป็นโมเดล3มิติได้นะครับ
อืมค่ะ
เอาง่ายๆว่ามันขึ้นรูปไม่ได้แค่นั้นแหละนะครับ พูดให้สวยหรูไปนิดนึง
ค่ะ
มันขึ้นรูปไม่ได้ นะครับอันนี้ขอเวลาสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้ผมตัวชิ้นงานสเก็ตตัวนี้ผมก็ได้จัดการเตรียมในเรื่องของตัวความเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็สามารถที่จะทำการตรวจสอบโดยใช้เครื่องมือได้นะครับ ว่าไอ้สเก็ตตัวเนี้ยเราจะเอาไว้ใช้ขึ้นรูปได้ไหม
ค่ะ
หรือว่าสเก็ตเรามีปัญหาไหมนะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถมาที่ Tool นะครับ แล้วก็มา Sketch Tool
ค่ะ
เลือกคำสั่งตัวนี้ครับ Repair Sketch
อือหือ
ตอนนี้ ปัญหาคือมันจะมี1/51นะครับ
ค่ะ
ก็เราก็สามารถเช็คดูได้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ แต่เห็นได้ว่าตรงเนี้ยมันยังมีปัญหาอยู่เนาะ
ค่ะ
เราก็อาจจะเข้ามาแก้ไขเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับ
อืม
แต่ว่าก่อนที่เราจะทำการแก้ไขเนี่ย นะครับ ผมก็จะกำหนดตรงนี้ก่อนว่า ผมจะให้ตรงนี้เป็นตำแหน่งด้านหน้า
ค่ะ
นะครับ ผมก็จะมาเลือกตัวนี้ครับ add to front sketch
อือหือ
นะครับ คลิกไปเลยครับ สังเกตจากเส้นสีน้ำเงิน มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นเส้นสีดำ
ค่ะ อา
นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้คือด้านบนของเรา
ค่ะ
นะครับ ลากครอบอย่างนี้เลย แล้วก็มาทำการเลือกตัวนี้ครับ add to top sketch
ค่ะ
นะครับ มันก็จะทำการปรับนะครับจากที่อยู่นอนอย่างนี้ มันก็จะปรับไปเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับ
อาค่ะ
มันจะปรับให้เราเลยนี่
อืม
ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ปรับให้มันไปอยู่ด้าน right sketch ซะ
ค่ะ
นะครับ ง่ายไหม
อา
นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการจัดตำแหน่งมันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ โดยการตอนนี้จะเห็นว่ามันยังมีระยะห่างอยู่เนาะ
อือหือ
ผมก็จะเอาเจ้าสเก็ต2ตัวนี้เข้ามาชิดกันนะครับผมก็จะใช้คำสั่ง
ค่ะ
align sketch
ค่ะ
เห็นไหมครับ มันก็จะถูกขยับเข้ามา
อือหือ
เช่นเดียวกันนะครับ กับฝั่งทางด้านขวากด align sketch เพียงเท่านี้เองนะครับ
ค่ะ
เราก็จะได้เหมือนกับเป็นจุด reference ด้านหน้าด้านข้างและด้านบน
อืม หมดค่ะ
นะครับ ครบแล้วนะครับ เราก็ ออกจากในโหมดสเก็ตจะเห็นว่าตอนนี้เรามี3สเก็ตขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถเอาสเก็ตเหล่านี้ไปขึ้นเป็น feature ได้เลย
อืม
นะครับ ตัวนี้ขออนุญาตปรับอีกนิดนึง
ได้ค่ะ
โอเค ทีนี้เราก็มาลองขึ้น เป็นโมเดล3มิติโดยใช้คำสั่ง
เออ
นะครับจะเห็นว่าตอนนี้มันยังขึ้นไม่ได้ อาจเป็นเพราะว่าเส้นสเก็ตมันยังมีปัญหาอยู่นะครับ
ค่ะ อือหือ
เราก็ทำการตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มาที่ Tool Sketch Tool Repair Sketch นะครับเนี่ยมันก็จะบอกตำแหน่งที่มีปัญหาให้เรา
อือหือ
ทีนี้เรามาลองอีกครั้งหนึ่ง Extrude เห็นไหมครับ
อา
ถ้าเส้นมันติดกันปิดนะครับ เป็นสเก็ตปิด
ค่ะ
มันก็จะเห็นเป็น
อือหือ
preview ในลักษณะแบบนี้
อืม
นะครับทีนี้ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องโชว์ตัวนี้ขึ้นมาก่อน
ค่ะ
มันจะมองไม่เห็นเนาะ ก็ได้โมเดลขึ้นมาแล้ว
อือหือ
นะครับ เรามาทำอีกด้านข้างเพราะว่ามันถ้าเราดูสเก็ตเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบลักษณะตัดเนาะ
ค่ะ
วิธีง่ายๆของผมนะครับผมเลือกอย่างนี้เลย นะครับเรามาดูในส่วนสเก็ตตัวนี้ ขออนุญาตปรับแก้อีกนิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะ
ปรับให้เป็นเส้น center line นะครับ
อือหือ
ตรงนี้ก็เป็นเส้น center line ลองเช็คดู สเก็ตอย่างนี้คือปิดเราสามารถเอาไปใช้งานได้เลย นะครับอ่ะมาเลยครับกดออกสเก็ตนะครับคลิกเลือกสเก็ตที่2สเก็ต4ผมจะใช้คำสั่ง
ค่ะ
extrude cut
อือหือ
นะครับ ลักษณะการ extrude cut ผมจะใช้เป็น through all นะครับ นี่ตัดไปแบบนี้เลย
อืม
อีกอย่างหนึ่งผมจะเอาข้างนอกออกนะครับผมต้องมาติ๊ก
ค่ะ
option flip side to cut ตัวนี้ด้วย
อือหือ
กดโอเคได้เลยครับ
ค่ะ
นี่ง่ายไหมง่ายนิดเดียว
อืม
นะครับ อ่ะถัดมาทีนี้เราจะมาใช้ด้านบนกันบ้าง
ค่ะ
จากที่ดูนะครับด้านบนของเราเนี่ยมันแค่เป็นการตัดปกติเลยนะครับ
อือหือ
ผมก็เปิดสเก็ตผมเอาง่ายๆผมเนาะ ผมก็จะลากอย่างนี้เลย ปึ๊บ ผมลากอย่างนี้นะครับ ใช้เป็นฟังก์ชัน collinear นะครับ center line นิดนึงนะครับ ผมจะทำการ mirror นะครับเขียนแค่ฝั่งเดียวก็พอ
ค่ะ
กดโอเคแล้วก็มา extrude cut
ค่ะ
รูปแบบการตัดนะครับผมก็เลือกเป็นแบบ through all
อืม
both direction นะครับกดโอเค
ค่ะ อือหือ
อ๋อขอโทษที มันกลับเป็นเส้น center line นะครับอันนี้เราเปลี่ยนเป็นเส้นสเก็ตของเรา
ค่ะ อือหือ
นะมีอะไรเอ่ย มันเป็นเรื่องปกตินะครับที่เรามาเล่นอย่างนี้แล้วเราก็จะเจอ
ค่ะ เออเจอแบบนี้เฉพาะตอนอัดใช่ไหมคะ
อย่างนี้ใช่ครับ
<laughs>
ตอนเล่นปกติเราตอนเราทำปกติมันจะไม่มีอะไรใช่
มันจะไม่มีอะไรเลยทุกอย่างจะ smooth มากๆค่ะ
โอเคผมรู้ปัญหาแล้วนะครับ เรามาเป็น one direction ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วต้องไม่มีเนาะ ปึ๊บมาออกไป ความหนาต้องไม่มีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเราเข้าคำสั่งใหม่จะง่ายกว่า
อือหือ
extrude cut
ค่ะ
นะครับปึ๊บ to all กดโอเค นี่เพียงเท่านี้เราก็ได้ในส่วนของตัวชิ้นงานแล้ว
อืม ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้เราดูนะครับมันจะมี view ISO เนี่ยข้างหลังมันจะเป็นรูเจาะเนาะ
อือหือ
ถ้าเราดูตรงนี้มันก็จะมี section view อยู่ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันยัง
ค่ะ
มีระยะอยู่ที่ประมาณ 41.25 แล้วก็เรื่องของรูด้วยนะครับ
ค่ะ
มันทำยังไงนะครับเราสามารถที่ใช้สเก็ตตัวเดิมนี่แหละครับ
อืม
สามารถโชว์ขึ้นมาดูนะครับจากนั้นผมอ้างอิงเปิดสเก็ตนะครับจากผิวชิ้นงาน
ค่ะ
เราก็ทำการสร้างวงกลมขึ้นมาครับ5วง นะครับอ้างอิงก็โดยใช้ เส้นจากสเก็ตเดิมนี่แหละครับเป็นตัวอ้างอิงเนาะ
ค่ะ อือหือ
เสร็จแล้วผมก็ทำการ extrude cut นะครับ to all นะครับเราจำง่ายๆว่า to all เป็นการเจาะทะลุ
ค่ะ
เสร็จแล้ว1นะครับจากนั้น มันเจาะรูด้านหลังนะครับเราก็หันโมเดลมาเปิดสเก็ตที่ผิวหลังนะครับ แล้วก็ทำการเลือกสเก็ตตัวนี้นะครับ select chain ไปให้มันเลือกทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
convert extrude cut นะครับเมื่อกี้เท่าไหร่นะdiameter เท่าไหร่นะ 41.28 นะครับคุณเปียวไม่ช่วยจำเลย
อืม แหมตัวเลขนะคะ
41.28 นะครับแค่นี้เองกดโอเค เป็นไงเสร็จแล้วไวไหม
อ่า
มีอยู่ไม่กี่ฟังก์ชันที่ใช้
ค่ะ ใช่เลย
extrude
อือหือ
extrude cut เจาะรูนะครับเท่านี้เราก็จะได้ชิ้นงานจาก เส้นสเก็ต 2D ที่ได้ที่มาจากตัว CAD เนาะ
อือหือ
เอามาขึ้นเป็นโมเดล3มิติง่ายๆอย่างนี้
ค่ะ อ่า
นะครับ
ก็เรียกว่าเปลี่ยนรูปแบบเลยนะคะเนี่ย
ก็พูดง่ายว่ามันทำงานร่วมกันได้เอาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่งสเก็ตใหม่เนาะ
ค่ะ อือหือ
อย่างนี้จะง่ายกว่านะครับ
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริคดีๆที่ได้นำมาฝากกันนะคะก็เรียกว่าสามารถทำได้โดยที่แบบไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าหมดเวลาลงแล้วค่ะก่อนจากกันนะคะยังไงก็อย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆค่ะจากทาง applicad ของเรานะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ